จริงๆต้องขอบคุณทางท่านนายกเทศบาลตำบลบ่อทองอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็เล็งเห็นในเรื่องของของ ครอบครัวของชุมชนของสังคมนะครับซึ่งวันนี้ถูกกระทำด้วย ด้วยยาเสพติดนะครับด้วยพืชกระท่อมนะครับซึ่งมีอยู่เต็มพื้นที่นะครับในบ้านเราในก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับก่อนที่จะครบวาระพืชกระท่อมหนึ่งร้อยยี่สิบวันในวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยทุกภาคส่วนจริงๆนะครับวันนี้เราได้เห็นนะครับสิ่งที่เราได้เห็นความรู้สึกนะครับนอกจากในเรื่องของพ่อแม่พี่น้องภาคประชาสังคมแล้วนะครับผู้นำท้องถิ่นเองนะครับโดยเฉพาะท่านนายกท่านให้ความสำคัญมากนะครับแล้วก็คิดว่าในเรื่องนี้นะครับทางสวตนะครับกับทางท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านนายกนะครับเทศบาลตำบลบ่อทองนะครับแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องก็จะขับเคลื่อนต่อนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราคิดว่ามันมีประกาศอยู่หนึ่งตัวนะครับที่จะสามารถขับเคลื่อนได้ต่อก็คือการห้ามนะครับจำหน่ายพืชกระท่อมในลักษณะของหาบเร่แผงลอยแล้วก็ห้ามจำหน่ายพืชกระท่อมนะครับในรัศมี หนึ่งพัน เมตรนะครับในของโรงเรียนนะครับซึ่งตรงนี้เองประกาศนี้จะมีผลบังคับใช้วันที่สิบสองนะครับซึ่งทางสวตกับท่านนายกและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้หาพื้นที่ในการที่จะติดตั้งป้ายประกาศให้กับทุกคนได้รับทราบได้ได้เห็นแล้วก็ได้นำประกาศตัวนี้ไปใช้ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็จะได้สร้างความตระหนักสื่อสารไปยังผู้ประกอบการผู้ค้านะครับพืชกระท่อมที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้ให้รับทราบนะครับในเรื่องของข้อกฎหมายที่ออกมาซึ่งจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่อยากจะฝากนะครับฝากไปยังผู้ค้าผู้ขายที่ที่ยังค้าขายพืชกระท่อมอยู่นะครับอันนี้ต้องพูดด้วยความรู้สึกนะครับว่ามันนี้มันมันต้องบอกว่าท่านท่านอาจจะเห็นแก่ตัวไปนิดหนึ่งนะครับเพราะท่านเองเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่อาจจะทำลายนะครับในเรื่องของของครอบครัวของเขานะครับลูกหลานของเขานะครับชุมชนของเขานะครับวันนี้ถ้าหากท่านตระหนักสักนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันทำลายสิ่งเหล่านี้นะครับขอให้ท่านได้ได้ ได้ปรับเปลี่ยนนะครับไปไปทำในเรื่องของสิ่งที่เหมาะที่ควรนะครับซึ่งก็จะยกระดับนะครับแล้วก็พัฒนาแล้วก็จะทำให้สังคมบ้านเรานะครับน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ฝากไปยังผู้ประกอบการที่ยังยังละเลยนะครับยังยังทำในเรื่องราวเหล่านี้อยู่ครับ